ชื่อศรีเทพเนี่ยมันต้องเป็นชื่อศักดิ์สิทธิ์สำคัญเลยสักอย่างหนึ่ง เจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์สนมเอกอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็ยึดอำนาจขุนวรวงศายึดยึดยึดอำนาจในตำนานในนิทานนิทานที่ให้ร้ายขุนวรวงศาเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าพันบุตรศรีเทพ
ครับ
มันเหมือนว่าไอ้พันบุตรคนเนี้ยบ้านมันอยู่ศรีเทพมีชื่อเนี้ยชื่อศรีเทพเหมือนกันเป๊ะเลยอยู่ในพระอัยการตำแหน่งนาพลเรือนซึ่งตราขึ้นสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นตำแหน่งหมอช้าง
ครับ
ชื่อชื่อหมอศรีเทพอยู่ในตำแหน่งนาพลเรือนประมาณพศสองพัน
มีบันทึกไว้ชัดเจน
แต่แต่มันมันจะเกี่ยวข้องกันกับเมืองศรีเทพหรือเปล่าไม่ทราบ
อืม อืม
ไม่มีใครรู้รู้ไม่ได้แล้วไม่รู้ค้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอไม่รู้จะทำยังไง เมืองศรีเทพเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่
ครับ
สมัย พูดง่ายๆบัทวารวดีแต่ความจริงเนี่ยมันเป็นเมืองมาก่อนสมัยทวารวดี เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ครับ
อยู่ที่อำเภอศรีเทพ
อ๋อตามชื่อเลยอำเภอศรีเทพครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอศรีเทพเป็นอำเภอสร้างใหม่
อืม
ถ้าเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เมืองศรีเทพ อยู่ในเขตอำเภอวิเชียรบุรี
อ๋อเอาไก่ย่างไก่ย่างอร่อยไก่ย่างอร่อยอำเภอวิเชียรบุรี
ไก่ไก่ย่าง ไก่ย่างวิเชียรบุรีนั่นแหละ
ครับ
อยู่ในเขตอำเภอวิเชียรบุรีพอถนนหนทางมันสะดวกขึ้น
อ๋อมันตัดแล้วอืม
คนประชากรมีเพิ่มขึ้นเขาเลยแยกมาเป็นอำเภอศรีเทพ
อืม
อำเภอศรีเทพก็อยู่บริเวณใต้สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์
ติดกับลพบุรี
ติดกับ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
อืมครับครับพูดอย่างนี้ก็หลายคนอาจจะยังนึกไม่ค่อยออกเออเออมันก็อยู่ศรีเทพอะแหละ <laughs> เออแต่ถ้าบอกว่า
นึกนึกไม่ออกหรอก
ทางไปภูทับเบิกอ่าเพชรบูรณ์นะแหล่งท่องเที่ยวที่คนสมัยนี้นิยมไปกัน
อ่าได้ละ คือถ้าหากว่าออกจากกรุงเทพมาตามพหลโยธินมาถึงสระบุรี
ครับ เออ ครับ
แทนที่จะเข้าลพบุรีก็เลี้ยวขวา
อ่าแวะซะหน่อยหนึ่ง
จะไปเพชรบูรณ์อ่ะ
<laughs> พุแค
จะไปเพชรบูรณ์
อ่าคุณกระชัยบอกพุแค
อ่าตรง แยกตรงผู้แข
อ่านะครับ
แล้วขึ้นมา ขึ้นมาทางทิศเหนือตลอด
อ่า อ่าตรงไปเรื่อย
มัน มันจะถึงอำเภอชัยบาดาลเขตลพบุรี
ๆอืม
และทีนี้ก็จะเข้าอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ชื่อนี้มันมันถ้ามารู้จักกันก็เพราะสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ย
อืม ครับ
ทรงพระนิพนธ์ไอ้เรื่องเกี่ยวกับนิทานโบราณคดี แล้วก็ทำให้คนรู้จักเรื่องเมืองศรีเทพขึ้นมา
อ๋อ ครับ
แต่ชื่อนี้เนี่ยมันมีความเป็นมามันเก่าแก่ดั้งเดิม มันสืบเข้าไปอีกยาวมีชื่อเนี้ยชื่อศรีเทพเหมือนกันเป๊ะเลยอยู่ในพระอัยการตำแหน่งนาพลเรือนซึ่งตราขึ้นสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นตำแหน่งหมอช้าง
อืม ครับ
ชื่อชื่อหมอศรีเทพอยู่ในตำแหน่งนาพลเรือนประมาณพศสองพัน
มีบันทึกไว้ชัดเจน
แต่แต่มันมันจะเกี่ยวข้องกันกับเมืองศรีเทพหรือเปล่าไม่ทราบ
อืม อืม
ไม่มีใครรู้รู้ไม่ได้แล้วไม่รู้ค้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงแต่ทีนี้ชื่อศรีเทพเนี่ยมันต้องเป็นชื่อศักดิ์สิทธิ์สำคัญเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่า ในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์สนมเอกอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็ยึดอำนาจขุนวรวงศายึดยึดยึดอำนาจอ่ะในตำนานในนิทานนิทานที่ให้ร้ายขุนวรวงศาเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าพันบุตรศรีเทพ
พันบุตรศรีเทพครับ
มันเหมือนว่าไอ้พันบุตรคนเนี้ยบ้านมันอยู่ศรีเทพคล้ายๆอย่างนั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
อ๋อเหมือนเป็นเอ่อ อ่าอ่า
แต่หมายความจะบอกเพียงให้รู้ว่าชื่อศรีเทพมันไม่ใช่ชื่อเพิ่งมี
อ่า
มันเป็นชื่อเก่าสืบเนื่องกันมาแต่ว่าหาเหตุไม่ได้ว่า
แต่แต่จะเกี่ยวเนื่องหรือเปล่าอ่า
มันเชื่อมโยงกันหรือเปล่าเนี่ยหาเหตุไม่ได้ยังอธิบายไม่ได้นะฮะแค่นั้นเอง
อืม
ไอ้ตรงนี้นะคือเมืองศรีเทพเมืองศรีเทพเนี่ยมันเป็นรูปแบบเนี้ย
ครับ อืม
ยาวทั้งหมดเนี่ยขนาดใหญ่มหึมานะครับแต่โดยลักษณะที่เขาขุดคูเมืองเอาไว้มันมี
โอ้
สองกลุ่ม ตรงนี้กลุ่มหนึ่งตรงนี้กลุ่มหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกเมืองในกับเมืองนอก
ในกับเมืองนอกอืม
นี่ชื่อทีหลังนะครับนักโบราณคดีเขามาตั้งชาวบ้านเขามาตั้งบริเวณที่เป็นเมืองในเนี่ยเป็นคูน้ำคันดินเนี่ย
อืม มาตั้งใหม่ อืมอืม
คล้ายๆรูปวงกลม
ครับ
แต่บริเวณที่เป็นเมืองนอกเนี่ยต่อจากบริเวณที่เป็นรูปวงกลมมาเป็นรูปยาว
อืม
สี่เหลี่ยม มุมมน
โอ้โห
ต่อกัน ขณะนี้ เรานั่งอยู่หน้าปราสาทศรีเทพ
ครับ อืม
เป็นปราสาทประธาน
ครับ
ศูนย์กลางบริเวณที่เป็นเมืองในวงกลมนี้นะครับ
อ๋อ ครับครับ
พระปรางหลังเนี้ย หันหน้าไปทางทิศตะวันตกและที่ตะวันตกไปทางเนี้ย
ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยคือ
ออกไปเรื่อยๆเนี่ยจะไปเจอเขาธรรมรัฐบริเวณที่เป็นเมืองในเกือบวงกลมเนี่ยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ่า ธมรัฐ อ๋อเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์
เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์บริเวณที่เป็นเมืองนอกที่เป็นรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมยาวออกไปเนี่ย
อืม
เป็นบริเวณที่อยู่อาศัยประเภทขุนน้ำขุนนางเศรษฐีผู้มีทรัพย์
อ๋อ ครับ
แต่จะรายละเอียดเป็นไงบ้างเนี่ยไม่ทราบเพราะยังไม่มีการขุดค้นศึกษากันอย่างเต็มที่เป็นเพียงแต่ว่าข้อสันนิษฐานสมมติฐานอธิบาย